สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ลูกหลาน4289สิพาไปตามต่อเลขวิ่งของพ่อเนี๊ยะบุรีรัมย์นะคะ ซึ่งงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้มาก็ได้คือกันค่ะ เลขวิ่งของเพิ่นก็เข้าเนาะ ก่อนอื่นก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกหลาน4289ในเด้อค่ะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องคนใดมีเลขเด็ดเลขดังอยู่หม้องใดก็ไลน์มาบอกลูกหลาน4289ได้จ้ะ เพื่อเป็นสะพานบุญแบ่งปันโชคลาภกันเนาะบ่เสียเวลาค่ะ ไปเบิ่งเลขกับพ่อเนียกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อเนีย
ครับผม
สวัสดีค่ะ ลูกหลาน4289 Channel ค่ะ
ครับฟังเลย
ค่ะ โทรมาขอโชคขอลาภกับพ่อค่ะมื้อนี้
นี่
พ่อเนี่ยเฮ็ดหยังอยู่เนาะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
เพราะว่าจะอาบคออาจจะอาบน้ำ
โอ้ยขอโทษค่ะ โทรมารบกวนเนาะ
เอาไปยังเอาเขียนเราโลดเนาะ
จ้าจ้า
มี46 48
พ่อเนี่ยมีเลขวิ่งเลขหยังนะงวดนี้
มีก็มี1กับ6ให้วิ่ง
1 กับ 6
เลขลิ้นมัน 216เลขลิ้นมัน216
1 กับ 6
ครับ
เด่น 2 1 6จ้า
16 ครับจะจับคู่ให้ก็46 48เขียนยัง
4 6 4 8ค่ะ
64 65
6 4 6 5จ้า
ครับ24กับ16เขียนยัง
2 4 1 6ค่ะ
16ครับเลข3ตัวก็มี216กับ864ละ
2 1 6
ก็864
2 1 6
แล้วก็864
8 6 4บ่พ่อ
ครับครับครับ
3ตัวอ้าวเรียบร้อยแล้ว สวยงาม
ครับผม
<laughs> 3 ตัว216กับ864นะคะ
ครับครับ
โอ้โหพ่องวดนี้เน้นตัวใดคะพ่อ พ่อเน้นให้ตัวใดน้องวดนี้
นี่616แหละก็64นี่แหละ
16กับ64ค่ะ
ครับครับ
16กับ64
ครับ
เน้นๆเลย 16 กับ 64
ครับผม แค่นี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อ
ครับ ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ พ่อเนี๊ยะให้มาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอให้พ่อแม่พี่น้องถูกหวยร่ำรวยไปนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ